ครับสวัสดีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามคลิปของทางร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นใหม่นะมีโปรโมชั่นใหม่มาแนะนำนะเป็น ชุดประกอบสำเร็จนะครับแผงโมโนในราคาแผงโพลีนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ถูกมากนะครับ ชุดแผงโพลีนะครับเราก็ทำจัดโปรอยู่แล้วนะครับจัดโปรเป็นราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับมาดูนะครับวันนี้ชุดแผงโมโนนะครับ ถูกนะครับถูกมากนะครับถูกจน ไม่รู้จะถูกยังไงเลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับที่พลาด ชุดนี้ไปนะครับจะเสียดายทีหลังแน่นอนครับเหมือนกับตอนที่เราเอา แผงโมโนนะครับ ตอนนั้นเป็นแผงขนาด นะครับตอนนั้นเราเคยเอาแผงโมโนเข้ามาเป็นขนาด ห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับแล้วก็ราคา สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปด ร้อย บาทนะครับ ก็หลายท่านนะครับที่เข้ามาชมไม่ทันนะครับก็เสียดายไปนะคลิปนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับใครที่ พลาดนะพลาดชุดนี้ไปก็จะเสียดายมากนะครับเราจะจัดโปรนะครับไม่ไม่กี่ชุดเองนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เป็นช่วงโปรโมชั่นในช่วงหน้าฝนไปนะครับ โอเคครับมาดูนะครับ สินค้าก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับที่ท่านจะได้ไปก็คือแผงโมโนนะครับขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสามร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นแผงโมโนแล้วก็เป็น half cell ด้วยนะครับเป็นเกรด A ต่างหากนะครับของ ยี่ห้อ พี เอส ไอ นะครับถ้าเป็น พี เอส ไอ การันตีได้เลยว่าเป็นแผงเกรด A แน่นอนครับคุณภาพสุดยอดนะครับคุณภาพ วัตต์เต็มล้านเปอร์เซ็นต์นะครับการันตีจาก พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็จะมีนะครับมาดูทางนี้นะครับก็จะเป็น ไล่ไปทีละ step นะครับก็สายนะครับสายสีแดง พี วี เบอร์สี่นะครับ ห้าเมตรนะครับแล้วก็สีดำอีกห้าเมตรนะครับ เพื่อให้ท่านไปต่อกับแผงนะครับ ก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟ วี ซี ที สามคูณ สองจุดห้า นะครับ ท่านดูดีๆนะครับสามคูณ สองจุดห้า นะไม่ใช่สามคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็จะมีแท่งกราวนะครับแท่งกราวให้ท่านเอายาวๆแบบนี้นะครับเป็นเกือบเกือบสองเมตรเลยนะเมตรแปดสิบที่เราให้ไปนะ อย่าไปใช้สั้นๆนะครับอันนี้เราให้ไปก็ เมตรแปดสิบนะครับ ก็เวลาท่านตั้งขึ้นก็ท่วมหัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีเชือกนะครับห้าสิบเมตรนะครับมี ฝาปิดปากบ่อนะครับท่าน มีน้ำเท่าไหร่ท่านก็เอาเท่านั้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่อออกสองนิ้วนิ้วครึ่งนิ้วสองนะครับเราก็มีนะราคาก็เท่าๆกันนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มนะครับปั๊ม ของรีเวนโต้นะครับขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์หรือว่าหนึ่งแรงนะครับ ก็ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ เวลาท่านเห็นนะครับที่เขาเขียนไว้เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ให้ท่านรู้เลยว่าเป็นหนึ่งแรงนะครับ ดูสเปคน้ำนะครับ ก็ลงที่บ่อสี่นิ้วนะครับ บ่อสี่นิ้วแล้วก็สิบเอ็ดคิวนะครับ ได้น้ำที่สิบเอ็ดคิว หย่อนลึกได้ห้าสิบสองเมตรนะครับ แรงดันไฟที่เก้าสิบหกโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้สามแผงได้สี่แผงได้นะครับ แล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หรือว่าหนึ่งแรงแค่นี้เองนะครับ ตัวปั๊มก็จะเป็นตัวอ้วนนะครับ ตัวอ้วนอ้วนๆแบบนี้เลย เข้าออกสองนิ้วเลยตัวนี้นะ ที่เราจะเอามาทำให้ให้ดูนะครับนี่ครับ บ่อสี่นิ้วขึ้นไปนะครับ ต้องเป็นบ่อสี่นิ้วเต็มนะครับ ไม่ใช่บ่อสี่นิ้วเก๊นะครับสี่นิ้วเต็ม ลงได้แน่นอนนะครับ ก็ถามช่างเจาะดูนะว่าเจาะให้เราสี่นิ้วเต็มหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นสิบเอ็ดคิวหย่อนลึกได้ห้าสิบสองเมตรนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะหย่อนลึกได้เพิ่มนะเมื่อก่อนจะหย่อนได้ประมาณสี่สิบห้านะ นี่ก็ลงไปห้าสิบสองได้นะแรงดันไฟเก้าสิบหกโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เราก็จะมีเป็นตู้ control นะครับ ตู้ control เราก็จะ ประกอบให้นะครับ ลง เบรกเกอร์ลง ตัวกันฟ้าให้นะครับมีสาย ground ให้นะครับสาย ground ก็จะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ แล้วก็ลงตู้ให้แบบนี้เลยครับ เจาะใส่ เอ็ม ซี โฟร์ ให้ต่อง่ายๆนะครับ เจาะรูให้เอาร้อยสายเข้านะครับ นี่เป็นเบอร์โทรของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการประกอบกันนะครับ หลายท่านก็อาจจะ เคยดูคลิปไปแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าเออ รู้หมดแล้วนะครับ รู้ไส้รู้พุงหมดแล้ววิธีการต่อถึงไม่ดูก็ต่อได้นะ เพราะว่าบางท่านก็เข้ามาชมคลิปเราแทบทุกคลิปเลยก็มีนะครับ ก็บางท่านก็บอก หลับตาต่อยังได้เลยนะครับ เพราะว่าต่อง่ายมากนะครับ ทางทีมงานของเราประกอบไว้ให้สำเร็จนะครับ สายไฟนะครับเราจะต่อให้นะครับ เราจะต่อให้ก่อนนะครับ ต่อเข้ากับตัวปั๊มให้ก่อนนะครับ ให้ เวลาท่านไปก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะอันดับแรกเราไปดูนะครับ วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อแผงก่อนเลยนะครับ ต่อแผง นะครับ ดูด้านหลังแผงก่อนนะครับ ต้น เนี่ยครับ ด้านหลังแผงนะครับ ก็จะต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ เอาขั้วที่อยู่ใกล้ๆกันครับ มาต่อกันแบบนี้นะครับ สามแผงนะครับ ท่านก็ต่อบวกลบบวกลบไปเรื่อยนะครับ เพียงแค่ท่านหันสติกเกอร์มาทางเดียวกันครับ ขึ้นบนก็บนด้วยกัน ลงล่างก็ล่างด้วยกัน ก็ต่อเข้าแบบนี้เลยนะครับ บวก มันจะต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จนะครับ ท่านก็จะเหลือปลายสองข้างนะครับ สองข้างท่านก็ เอาออกมาเลยนะครับ ว่าเป็นขั้วอะไร เราไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าขั้วนี้นะครับขั้วบวกนะครับ เราก็เอาขั้วลบตัวนี้มาต่อเข้าแค่นั้นเองครับ ถ้าเอาอีกข้างหนึ่งมาก็จะเข้าไม่ได้นะครับ อีกข้างนะครับก็เอาสาย เนี่ยครับ มาต่อเข้า อีกปลายสายอีกข้างนึงนะครับท่านก็ไปต่อเข้ากับตู้ control นะครับ เนี่ยครับที่เราทำไว้ให้นะครับ เนี่ยครับต่อเข้าแค่นี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นอันเสร็จนะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วที่เหลือนะครับเราก็เอาตัวปั๊มมาใส่นะครับ ตัวปั๊มนะครับก็จะต่อเข้ากับ กล่อง control ตรงนี้นะครับ นะครับที่ที่ตัวปั๊มนะครับเราก็จะต่อสายไว้ให้นะครับต่อสายตัวสีดำๆไว้ให้นะครับแล้วก็จะใส่ mark ไว้ให้แบบนี้นะครับเนี่ย เป็น W นะครับแล้วก็ V แล้วก็ U นะครับ คือ U V W นะครับก็ง่ายๆท่านก็มาสังเกตดูในกล่องนะครับในกล่อง control นะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับที่บอกว่าเนี่ยครับ U V W นะครับท่านก็ต่อให้ตรงแค่นั้นเองนะครับ แบบ U V W นะครับต่อเข้ากับตรงนั้นนะครับลองต่อให้ดูนะครับ U ก็ใส่ U นะครับ V ก็เข้าตรงกับขั้ว V นะ ผิดก็เพียงแค่ปั๊มก็อาจจะน้ำไม่ไหลแค่นั้นเองนะครับไม่พังนะครับไม่พังเรารับประกันให้ว่าไม่พังแน่นอนนะครับถ้าท่านต่อผิด พอเสร็จนะครับ เสร็จนะครับท่านก็ on เบรกเกอร์ได้เลยนะ เนี่ยครับ ปั๊มก็ทำงานเลยครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงอยู่นะ อันนี้เราไม่ได้ลงบ่อบาดาลนะครับเพราะว่าอันนี้เราทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ อันนี้เราไม่ได้ลงบ่อครับลองดู ถ้าไม่มีน้ำ นะครับอ่าปั๊มเขาหยุดทำงานครับหยุดทำงานเลยนะครับ อี หก นะขึ้น อี หก ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีน้ำนะครับ คือน้ำขาดนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่า ปั๊มจะพังนะครับถ้าขึ้น อี หก นะครับแสดงว่าน้ำท่านไม่พอนะครับแค่นั้นเองครับ ก็ปั๊มเราก็ไม่เสียหายครับ ขึ้น Protect นะครับ Protect เป็น อี หก นะครับ ถ้าอยากจะให้ทำงานเราก็ปิดเบรกเกอร์ลงนะครับให้ไฟดับก่อนนะแล้วก็ on เบรกเกอร์ใหม่นะ ปั๊มก็จะ restart ขึ้นมาอีกทีนะ ถ้าเราไม่ปิดเบรกเกอร์นะครับอีกสามสิบนาทีเขาจะ run ขึ้นมาใหม่นะครับถ้าไม่มีน้ำอีกนะครับเขาก็จะ ปิดตัวลงไปอีกเหมือนเดิมนะครับคือ Protect นะครับ Protect ก็จะขึ้น อี หก อีกเหมือนเดิมนะครับบอกว่า น้ำไม่พอน้ำไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะไม่ให้ปั๊มทำงานต่อนะเพราะว่าเดี๋ยว อ่าปั๊มจะพังอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับคือไม่มีน้ำแค่นั้นเองนะ โอเคนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับชุดนี้ก็ทั้งชุดเลยนะครับเมื่อก่อนเราขายเป็น แผงโพลีนะครับสามแผงแล้วก็เป็นแผง โพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์ด้วยนะครับในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ชุดนี้เราให้ไปราคาเดียวกันเลยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ท่านก็จะได้แผงโมโนสามร้อยห้าสิบวัตต์ไปด้วยนะครับสามแผงนะครับ ในราคาแผงโพลีแล้วก็ยังกำลังวัตต์สูงกว่าแผงโพลีด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นในช่วงหน้าฝนให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าท่านไปต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ น้ำก็จะแรงๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็ รู้สึกว่าแดดอ่อนไปนะครับไม่มีแดดนะครับแล้วก็ แต่ก็ยังไหลอยู่นะเพราะเป็นบ่อน้ำตื้นนะครับ โอเคนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ โทรหาทีมงานของเราได้นะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะครับ ว่าตอนนี้ยังมีสินค้าอยู่ไหมนะครับ เราอาจจะทำโปรโปรชุดนี้ก็อาจจะไม่ไม่เยอะมากนะครับเราก็ ให้ราคาพิเศษไปนะครับในช่วงหน้าฝนครับ แผงก็แผงโมโนนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับโมโน half cell สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับราคานี้นะครับถูกแน่นอนนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับเป็นโปรที่แรงที่สุดใน การจัดโปรของเราเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ